Cleansing โอ้ยน่ากลัว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ตามีสี่ cleansing ทำความสะอาดเครื่องสำอางมารีวิวให้ดูนะจ๊ะ จะได้รู้ว่าอันไหนควรลอง อันไหนเลิศอันไหนควรตำ ตัวแรกเลยจ้ะ เป็น Bioderma ที่เรารู้จักกัน ตัวนี้รู้สึกว่าจะมีสองสีเป็นสี สีเขียวกับสีชมพู สีเขียวสำหรับผิวมันอะไรเงี้ยจะใช้แล้วรู้สึกว่าไม่โอเค แต่โอเคกับตัวนี้มากกว่าเป็นแบบสำหรับผิว sensitive นะคะ ซึ่ง Bioderma เนี่ยบอกเลยว่าราคาขายในไทยเนี่ยปังปังมาก ปกติแต่ก่อนเนี่ยตาจะซื้อใช้เวลาไปเที่ยวฮ่องกงแล้วซื้อ Bioderma ที่นั่นขวดใหญ่จะถูกมากจะตกแค่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย แล้วแต่ก็เพิ่งเพิ่งรู้เมื่อเร็วๆมานี้เมื่อประมาณเดือนก่อนที่ไปซื้อแบบพอดีว่ามันหมด ก็เลยอ่ะไปซื้อในบูธที่ไทย อันนี้ขวดเล็กนะคะ ก็ เจ็ดแปดร้อย แล้วขวดใหญ่ราคาขวดใหญ่นี่คือ พันสองร้อยห้าสิบ ไปแต่แบบ แต่ว่าไม่ได้เขาก็ใช้ดี เออเขาสามารถเช็ดเครื่องเครื่องสำอางทำความเครื่องสำอางทำความสะอาดเครื่องสำอางได้สะอาดสะอ้านดี เช็ดแล้วก็ไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหรือไม่รู้สึกแห้งตึง แล้วก็อ่อนโยนดีนะคะ แบบว่าโดนตาโดนปากก็ไม่แสบ แต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้แบบว่าเช็ดแทน eye remover ได้แค่ว่าเขาอ่อนโยนโดนตาไม่แสบและตาใช้แล้วไม่แพ้ เวลาเป็นสิวก็ไม่ได้ทำให้สิวอักเสบเพิ่มมากขึ้นแต่รู้สึกว่าคนที่ผิวอ่อนโยนก็สามารถใช้ได้ แต่สิ่งที่ติดใจมากๆเลยคือราคา คือถ้าไม่ได้ไปเที่ยวฮ่องกงไอตาก็คงไม่ซื้อต่อแล้วแหละ ไปซื้อมาล่าสุดเมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ก่อนนี่ช็อก cinema กับราคาเวอร์ อันนี้เป็นขนาดเล็กนะคะ ถ้าขนาดใหญ่เนี่ยเขาห้าร้อยมิลลิลิตรราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท จะตกมิลลิลิตรละ สองจุดห้า บาทชะนีในยุคมัธยัสถ์อย่างเรา ต้องคำนวณถึงขั้นแบบมิลลิลิตรได้เท่าไหร่แล้วจะได้รู้ว่าอันไหนมันคุ้มค่าจริงไม่จริงเนาะไอตาคำนวณอย่างนี้จริงๆนะเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยแบบจะดูว่าคุณภาพมันพอไปกันได้ไหมแล้วราคามันยังไงก็จะได้ซื้อถูกอะไรถูกเนอะอะไรแบบว่าประหยัดได้เราก็ประหยัด <laughs> ตัวต่อไปนะคะเป็นอันนี้เลย Corine de Farme ตัวนี้เป็น Micellar Water คือหลังๆมาเนี้ยคงจะเคยคงจะได้ยินเรื่องแบบ cleansing micellar อะไรเงี้ยไอตาได้ลองแล้วไอตารู้สึกว่าประทับใจกับเทคโนโลยี micellar มากๆ คือมันเหมือนแบบเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะทำให้ เช็ดเครื่องสำอางได้ดีมากขึ้น ซึ่งอันนี้เช็ดได้ดีจริงๆ คือประทับใจมากตรงที่เขาเช็ดได้สะอาดสะอ้านดีมากดีแบบเหมือน Bioderma เลยคุณภาพเทียบเท่าและอย่างคือราคาถูกกว่า <laughs> ถ้าแบบว่าเราไม่ได้มีโอกาสไปฮ่องกง แล้วเราก็ไม่อยากจะเสียเงินซื้อแบบ Bioderma ราคาแพงใช้อันนี้แทนแต่รู้สึกว่ามันเทียบเท่ากันได้มันสะอาดสะอ้านดีแล้วก็อ่อนโยนเหมือนกันอ่อนโยนมากๆเลยนะคะ ผิวไอตาผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ไม่แพ้ เช็ดแล้วไม่แสบผิวไม่เหนียวเนอะหนะหลังเช็ดแล้วก็ไม่แห้งตึง เช็ดแล้วจะ ล้างหน้าตามก็ได้หรือว่าไม่ล้างหน้าตามก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกเลยละกัน ตัวนี้อ่อนโยนนะคะ ไม่แสบใช้แล้วก็ไม่มีการระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นเลยแต่เคยใช้ตอนช่วงหนึ่งที่มีสิวก็ไม่ได้ทำให้สิวอักเสบขึ้นคือไม่ได้ไประคายเคืองสิว ก็โอเคอ่อนโยนกับผิวดีสามารถเช็ดได้สะอาดเกลี้ยงเกลาดีนะคะ ตัวนี้ปริมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท ตกมิลลิลิตรละ หนึ่งจุดเจ็ด บาท ซึ่งถูกกว่า Bioderma ประมาณหนึ่งเลยไอตารู้สึกว่า อืม เอาละตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่ใช้อยู่ประจำ ตัวต่อไปนะคะเป็น cleansing oil อันนี้เลยของชูแม้สาวผิวมันพอได้ยินว่า oil เนี่ยจะแบบว่าไม่กล้าใช้กันเลยเนอะกลัวจะทำให้ผิวยิ่งมันไปใหญ่แต่จริงๆแล้ว cleansing oil มันก็ใช้ได้ค่ะ อย่างอันนี้เขามีหลายสูตรมีแบบสำหรับผิวแห้งผิวธรรมดาผิวมัน อันนี้เป็นสูตรสำหรับผิวมันสีชมพู ซึ่งบอกเลยว่าหืม มันใช้ดีนะ แต่ราคามันเกินเบอร์มากอ่ะเรามาเล่าให้ฟังก่อนมันเป็นเนื้อ oil นะคะพอบีบออกมาใส่มือเป็นเนื้อ oil แล้วแล้วเราก็นวดลงบนหน้าเครื่องสำอางก็จะหลุดออกแล้วเราก็ล้างหน้าเอาน้ำเปล่าพรมหนึ่งรอบ เนื้อ oil ที่มีเนี่ยจะเปลี่ยนสภาพเป็นเนื้อนมแบบนมขาวๆแล้วเราก็นวดต่อไอเนื้อนมเนี่ยมันจะไปบำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื่นแล้วเราก็ค่อยล้างออก ซึ่งถ้าใครไม่เคยใช้พวก cleansing oil อาจจะรู้สึกว่าหลังล้างมันจะมันๆหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่คือมันเป็นการที่แบบไอ้นมอะไปบำรุงบนหน้า แต่ว่าก็เข้าใจว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายผิวหน้ามันจะลื่นๆ ก็แล้วแต่คนนะคะไอ้ตาใช้แล้วไอ้ตาก็โอเค มันก็สามารถออกสะอาดได้ดี แต่ข้อเสียของตัวนี้คือพอมันนวดบนตาแล้วมันก็ไม่สามารถล้างเมคอัพบนตาได้หมดจด คือมันก็ต้องใช้ eye remover ร่วมด้วยกันอยู่ดี คือมันก็ใช้ได้โอเค มีข้อดีข้อเสียแล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อเสียคือราคานางปังแบบหืม โอ้ยจะแพงไปไหน ตัวนี้นะคะเป็นขวดใหญ่ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา สามพันสามร้อย ตกมิลลิลิตรละ เจ็ดจุดสาม บาท คือแบบว่าถ้าตอนนั้นเงินไม่ได้เหลือใช้จริงๆก็คงไม่ซื้อ อันนี้คือตาซื้อจากญี่ปุ่นมันก็จะถูกหน่อยประมาณ สองพัน แต่คือเอาจริงใคร ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถซื้อจากญี่ปุ่นได้จริงไหมเราซื้อที่เคาน์เตอร์มาราคา สามพันสามร้อย เราก็แบบคิดนิดนึงนะคะ ก็นั่นแหละเออถ้าใครแบบว่ามีทุนทรัพย์เอื้อพอก็ซื้อมาลองได้แต่ว่ามันก็ดีแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ามันแพงไปก็ไปลองอย่างอื่นดีกว่า และตัวสุดท้ายที่หยิบมารีวิวมาพูดให้ฟังกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลยของ La Roche-Posay ซึ่งอันนี้ก็เป็น Micellar Water เหมือนกันอย่างที่บอกไอ้แต่ค่อนข้างประทับใจกับเทคโนโลยี Micellar Water ของแบบหลายๆแบรนด์ที่ทำออกมาแล้วได้ดี แต่แบรนด์นี้ไม่ใช่ งงไหมงง คือไอตาก็ใช้แบบของ La Roche-Posay มาหลายๆตัวแล้วก็ประทับใจ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ประทับใจว่ะเธอ คือแบบเฮ้ยมันเช็ดออกได้ไม่ค่อยออกอะ่ะเพราะแบบแค่แบบลงรองพื้นนะแบบจุ่มลงสำลีอะแล้วก็แปะลงไปแล้วก็เช็ดออก มันรู้สึกไม่ค่อยออกเหมือนรองพื้นมันยังเกาะเหนียวเหนียวหน้าอยู่เยอยู่เลย แล้วมันก็แบบอยู่เยอยู่เลยไม่ใช่อยู่เยย เออแล้วพอแบบเช็ดซ้ำมันก็ยังหนึบๆคือมันก็ค่อยๆออกทีละนิดทีละนิดถ้าอย่างปกติใช้เนี่ยใช้ Corine de Farme ใช้ Bioderma คือเช็ดทีนึงมันก็เห็นเลยว่ามันออกอาจจะต้องเช็ดซ้ำบ้างทีสองทีก็แบบพอเข้าใจได้แต่คืออันนี้เช็ดแล้วแบบ รองพื้นยังเหนียวติดหน้าอยู่เลย แล้วเขาก็จะมีเหมือนเป็นกลิ่นตุยๆนิดนึงแต่เข้าใจว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่น้ำหอมให้มันมีกลิ่นหอมหรือเปล่าแต่ว่ากลิ่นมันไม่ถูกจมูกมากนะใช่มันก็ไม่ค่อยออกอะแล้วพอหลังเช็ดหน้าก็รู้สึกเดี๋ยวเหนอะหนะอันนี้ไม่ได้บอกว่าจะมาด่าให้ฟังแต่คือเห็นว่ายังไม่ค่อยมีรีวิวของตัวนี้นะคะก่อนที่ตาซื้อตาก็แบบพยายามหารีวิวก็ยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงเออหยิบมาพูดให้ฟังแล้วกันจะได้รู้ไว้ว่าว่ามันเป็นประมาณนี้ตารู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจแล้วมันก็แพงด้วย ตัวนี้ขนาดสองร้อยมิลลิลิตรนะคะราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทตกมิลลิลิตรละ สามจุดเจ็ดห้า บาทซึ่งแบบขวดเล็กราคาแพงเช็ดไม่ออกเหมือนแบบ cleansing อื่นเขาใช้ประมาณสี่แผ่นห้าแผ่นเช็ดได้ทั่วสะอาดแล้วอีนี่ใช้ประมาณแบบหกแผ่นเจ็ดแผ่นอะ คือมันมันเช็ดแบบมันไม่ค่อยดีอะนะ <laughs> นี่แหละค่ะก็เป็นสี่ cleansing ที่ตาใช้ตาก็เลยหยิบรวบรวมมารีวิวให้ดูนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตามหา cleansing ทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะใครอยากให้ตาลอง cleansing ตัวไหนรีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คอมเมนต์นะคะถ้าเกิด request กันเยอะไอตาก็จะได้ซื้อมาลองให้ดูขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอของไอตานะคะอย่าลืมกด subscribe ช่องของไอตาจะได้ไม่พลาดการติดตามรีวิวดีๆเร็วๆแบบนี้อีก <laughs> วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
Blinded by the sky.